นี่เป็นดินอะไรนะขอแนะนำหน่อย
ดินเหนียว
<laughs> เป็นดินเหนียวครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีเป็นเหนียวเรามาลองดินเหนียวดู
เอ่อดิน ดินเหนียวเหนียวมาก
ก็คือทางลูกค้าถามเข้ามาเยอะ
อืม อืม
ว่าดินเหนียวมันจะทำได้ไหมอ่านี้เรามาทำให้ดูแล้วว่ามันทำได้ไหม
ใช่ จะโชว์ได้ทำได้จริง
อ่า ครับสวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วกับทีมงานเกษตรพอดีครับ วันนี้เรามาส่งรถพรวนดินโกลเด้นฮอร์นรุ่น Q4 ชุดใหญ่ที่ตำบลดงพับอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ พร้อมกับสาธิตการใช้งานให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะแนะนำวิธีการใช้งานให้กับลูกค้าก่อนนะครับ เบื้องต้นก็คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นรถอ่าเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะอ่าสี่จังหวะเหมือนกับรถเครื่องเนาะ อ่าจะใช้น้ำมันเครื่อง สี่ ที ไม่ได้ผสมออโตลูป อ่าเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ รูสองตัวสองรูนี้มันเป็นรูที่เชื่อมเข้าหากัน เราจะเติมน้ำมันเครื่องในฝั่งไหนก็ได้
มันเครื่อง
ต่อไปก็คือจะเป็นน้ำมันเกียร์ ใช้น้ำมันเกียร์ตัวนี้เป็นที่เติมน้ำมันเกียร์ครับ อ่าใช้น้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบตัวนี้จะใช้อยู่ประมาณหนึ่งลิตรครับ อ่าตัวนี้อ่าเบอร์เก้าสิบแล้วก็ขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและน้ำมันเกียร์หลังจากที่เราใช้ไปหลังจากวันนี้แล้วนับเลยครับคำนวณเอาเลยว่ายี่สิบชั่วโมงแรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ออกทั้งหมด อ่าต่อไปพอเปลี่ยนถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บต่อไปทุกๆหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงต้องเปลี่ยนครั้งครับแล้วก็ตัวนี้เป็น กรองอากาศครับตัวนี้เวลามันฝุ่นเยอะๆสกปรกก็ถอดเป่าอ่าตัวนี้จะเป็นกรองน้ำมันถ้าฝุ่นเยอะๆมันจะมาหาตัวนี้ปุ๊บลิงมาตัวนี้แต่ตัวนี้ต้อง มีน้ำมัน น้ำมันเอามาจากไหนเป็นน้ำมันเครื่องที่เราเติมเหลือจากเครื่องเอามาชโลมไว้ตักฝุ่นครับ อ่าครับเราจะไถก็คือนี่เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ไถก็คือใส่ล้อ
ล้อยาง
อ่าเอาล้อยางออกครับเป็นคลิปล็อกตัวเดียว เวลาเปลี่ยน ครับโอเคครับหลังจากที่เราได้ใช้รถพรวนดิน Goldenhorn Q4 ไปแล้วอ่าผมจะขออนุญาตถามคุณแม่นิดหน่อย
จ้ะ
อ่าเป็นไงบ้างครับที่เราเห็นการใช้งานของรถตัวนี้แล้ว
อืม ถูกใจ
ถูกใจเนาะ
จ้ะ
อ่าที่แรกเลยนี่เราใช้อะไรอยู่เป็นเครื่องเป็นตัวทุ่นแรง
ถูกใจ ใช้เครื่องตัดหญ้าแล้วดัดแปลงใส่หัว
อ๋อ
อา จอบด้วย จอบสับ
เราเลยคิดหาเครื่องทุ่นแรงใช่ไหม
จ้ะ หลาน หลานเขาเหนื่อย เห็นแล้วเหนื่อย แม่เขาเห็น เห็นก็เหนื่อยด้วย แม่ แม่เขาดูกัน ก็ว่าเหนื่อยมันแบบไม่ไหว อะไรเงี้ย
ดูศึกษานานไหมครับ
ไม่กี่วัน <laughs> ไม่กี่วัน
ไม่กี่วันดูดูดูเยอะไหมดูกี่บริษัท
ก็ดูอยู่ประมาณ สาม บริษัท
สามบริษัท
อืมบริษัทนี้บริษัท
อ๋อ อ๋อแล้วก็เราเลยเห็นตัวนี้อยู่ใน
อืม
YouTube
จ้ะ เอ๊ะ เกษตรอะไรนะ ที่เป็นหนุ่ม ๆ น้อย ๆ อะ เกษตร
อ๋ออันไทยบ้านฟาร์ม
ไทยบ้านฟาร์มเมอร์ป่ะ
อาไทบ้านฟาร์มตรงนั้น
อ๋
อ๋อ
ตรงนั้นเป็นจุดมากเลยอะ
ออ๋อ
เป็นตรงนั้นเป็นจุดมาก เพราะว่าเขาจะสาธิตเนาะ เขาจะสาธิตว่าทำยังไง
อ่า
ๆ เปลี่ยนยังไง ๆ อะไรเงี้ย
อ่าอ่าครับก็
จ้ะแล้วก็แบบ แล้วก็ดูเขาการตีดิน แล้วเขาจะสอนว่ากลับไปกลับมาถึงจะได้ดินซุยดี อะไรเงี้ย
อ่าครับผมครับผม
ตรงตรงคนนั้นแหละที่จะ
อ๋อ
อืม ให้ ให้ตัดสินใจเลือกรถ แล้วเขาก็มีหลายคันด้วยใช่ไหม
อ๋อ อ่าอ่าอ่าก็คือ
ครับ
อืม
ที่แม่ตัดสินใจได้ก็คือดูจากอ่าไทยบ้านฟาร์มเมอร์ที่เป็นลูกค้าของเกษตรพอดีอ่าอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์หลักๆแล้วก็คือลูกค้าจะรู้จากไทยบ้านฟาร์มเมอร์เยอะ
ค่ะ จ้ะ อืมจ้ะ
อ่าครับครับผมก็เป็นไงแม่เห็นใช้แล้วโอเคเนาะ
ค่ะ
ถูกใจ
ถูกใจ
ตามความต้องการที่เราเอามาใช้ไหม
หลานก็ถูกใจ มานี่
<laughs> หลังจากที่เราได้ลองแล้วเป็นไงโอเคไหม
เออ
โอเคค่ะ
ก็ใช้ยากไหม
ไม่ยากเลย
ปกติเนี่ยอ๋อไม่ยากเลยเนาะ
แล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะ
อันนี้เป็นดินอะไรนะขอแนะนำหน่อย
ดินเหนียว
<laughs> เป็นดินเหนียวครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีเป็นเหนียวเรามาลองดินเหนียวดูก็คือทางลูกค้าถามเข้ามาเยอะ
เออดิน ดินเหนียวเหนียวมาก อืม อืม
ว่าดินเหนียวมันจะทำได้ไหมอันนี้เรามาทำให้ดูแล้วว่ามันทำได้ไหม
ใช่ จะโชว์ได้ทำได้จริงๆเพราะว่าดูกับหลานเยอะมากคุยกับหลานเยอะมากเรื่อง
อ่า ครับ อ
อันที่โชืว์โชว์ส่วนมากจะเป็นดินทราย
ม ใช่ใช่ครับใช่
จ้ะแต่ขอดูดินเหนียวแต่มันจะมีบางคลิปที่มีโชว์ดินเหนียวนิดๆหน่อยๆแต่ว่าน่าจะเอาไหวอะไรประมาณนี้ไง
อ๋อ โอเค
จ้ะน่าจะเอาไหว
ก็โอเคเนาะไม่มีติดขัดตรงไหนสอบถามได้เพิ่มเติมได้ก็คือสินค้าตัวนี้เรารับประกันประกอบจากโรงงานหนึ่งปีครับรับประกอบรับประกันประกอบจากโรงงานหนึ่งปีมีอะไรบ้างก็คือมีตัวเกียร์และแค่ตัวเครื่อง
จ้ะ อืมค่ะ
อ่าแต่ว่าที่ผมแนะนำไปก็คือถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตามเวลาที่เรากำหนดไว้ให้อ่ารถจะไม่มีปัญหาแล้วก็เราหมั่นดูแลกองตัวนี้ด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
ครับตัวกองตัวนี้สำคัญอะไรสิ้นเปลืองอย่างเช่นซีลใบมีดสายพานอะไรนี่ลูกค้าต้องซื้อเองครับอะไรชิ้นข้างนอก อ่าโดยที่จะสั่งอะไรก็สั่งทางโทรไปหาบริษัทนั่นแหละหรือสั่งไปทางเพจหรือทางไลน์ของเซลล์เรา
อ๋ออะไรอะไรของเขานี่คือบริษัทอย่างเดียวต้อง
อ่าบริษัทอย่างเดียวครับบริษัทอย่างเดียวเราก็จะส่งมาให้อ่าถ้าตัวไหนพังลูกค้าเปลี่ยนไม่เป็นไม่เข้าใจก็
อืม แล้วส่งมา อืม
เราจะทำคลิป ขึ้นมาวิธีการเปลี่ยนทำยังไงประมาณนี้
อ๋อ
อ่าครับผมงั้นฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแม่
จ้าอ่าขอบคุณค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม